สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าโหมดห้ามรบกวนในเครื่อง Moto G ยี่สิบ กัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะในฐานะคนใช้งาน เวลากดโหมดห้ามรบกวนไปแล้วเนี่ย หลังจากเราปิดโหมดห้ามรบกวนเนี่ยรู้สึกว่า ความเรียลไทม์ในการแจ้งเตือนอ่ะมันมัน drop ลงนะมันมันน้อยลงมันมันไม่มันไม่เหมือนเดิมมันมันไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะเออพูดไม่ถูกลองเล่นดูก็แล้วกันอ่าถ้าอยากอ่ะแต่ถ้าถ้าไม่อยากก็ไม่ควรแต่ก็บางทีในสถานการณ์บางสถานการณ์เราก็จำเป็นต้องใช้เช่นเราไปอยู่ในที่ประชุมอะไรเงี้ยในที่ชุมชนที่เรามีความรู้สึกว่า เออเราไม่ควรให้มันมีเสียงก็ ก็อาจจะปิดโหมดห้ามรบกวนซะเปิดเปิดโหมดห้ามรบกวนซะเออแล้วเวลาเราเปิดโหมดห้ามรบกวนขึ้นปิดโหมดห้ามรบกวนลงไปแล้วเนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นว่ามีอะไรเข้ามาบ้างในในช่วงระหว่างที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้อ่าพอปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วเราเห็นว่ามีอะไรมาบ้างอ่ามันก็โอเคดีนะอ่ามันก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้น <coughs> มันมันอาจจะไม่ไม่ดังเช่นเอาเวลามีไลน์เข้ามาเอ่อมีแต่ภาพไม่มีเสียง <laughs> มีแต่ภาพไม่มีเสียงในช่วงแรกๆหน่อยอะไรเงี้ยอ่ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่รู้ไปเล่นดูแล้วกันอ่ามันตั้งค่าตรงไหนได้บ้าง หมอเราควรมันอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ในเมนูทางลัดอ่าดูไปดูก่อนอ่าไม่ใช่ <laughs> นี่อ่ะเก็บภาพมาเวลาเราดึงนิ้วลงมาลากนิ้วลงมาจากหน้าจอด้านบนตรงนี้เนี่ย สองเที่ยวมันก็จะเห็นเมนูทางลัดแบบนี้อ่าก็ไปหาตัวนี้ขึ้นมานี่อ่าอันนี้เขาเรียกว่าตัวเองว่า ห้ามรบกวนอันนี้เป็นโหมดห้ามรบกวนนะ เอ่อวิธีเข้าไปในโหมดห้ามรบกวนง่ายๆเวลามัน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 สามารถตั้งค่าได้เอาง่ายๆมันมันตั้งอะไรได้หลายอย่างอ่าคุณจะให้อะไรดังอะไรไม่ดังอะไรเงี้ยมันสามารถตั้งได้โอเคมาอ่าโดยการกดลงไปตรงนี้กดแช่ไม่ใช่กดเปิดนะถ้าติ๊กทีเดียวมันจะขึ้นเป็นเขียวๆแบบนี้ก็คือเปิดการทำงานถ้าติ๊กอีกทีมันก็คือปิดแต่ถ้าอยากเข้าไปตั้งค่าก็คือต้องกดแช่ลงไปตรงนี้กดแช่เลยแช่ปุ๊บสักวิสองวิอะพี่แล้วมันก็จะเปิดหน้าในการตั้งค่าโหมดห้ามรบกวนขึ้นมาโอเคอันนั้นเป็นวิธีเข้าหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในวิธีเข้าที่ง่ายแล้วก็เร็วดีแต่อยากเข้าอ้อมๆมันก็สามารถ <laughs> โอเค ไปเข้าตรงไหนล่ะเราก็เข้าไปในตั้งค่าสิอ่ามาเข้าแบบอ้อม เมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปในโหมดที่เรียกว่าเสียงนี่อ่าเสียงนะกดเข้าไปตรงเสียงโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ มันเข้าเร็วจังว่าโหมดเข้าไปในโหมดเสียงปั๊บเราก็จะเห็นนี่ห้ามรบกวนอยู่ตรงนี้นี่อ่าห้ามรบกวนนะเปิดเข้ามาอันนี้คือหน้าตาของหน้าต่างที่ตอนที่เรากดตรง เมนูทางลัดกดแช่ไว้มันจะมาเปิดตรงหน้าต่างนี้อ่านะอันนี้มันสามารถเปิดเลยเออข้างบนนี่มันบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยก็เปิดได้เลยนะแล้วข้างล่างก็จะมีผู้คน อันนี้มันตั้งได้นะผู้ผู้คนก็เรื่องการโทรไง เรากดเข้ามาในเรื่องผู้คนเนี่ยก็จะมีเรื่องการโทรเราอยาก การโทรเนี่ยกดเข้าไปมันก็จะมีเรื่องการ รายชื่อที่ติดต่อที่ติดดาวอะไรเงี้ยอันนี้ติดต่อได้ติดต่อได้แต่ต้องว่าต้องโทรสองครั้งภายในสิบห้านาทีมันถึงจะดังถ้าไม่ไม่โทรสองครั้งไม่ดังพี่ไม่ดัง โทรครั้งเดียวไม่ดังโทรอีกครั้งหนึ่งภายในสิบห้านาทีถึงจะดังอ่าอันนี้ถ้าโทรสองครั้งภายในสิบห้านาทีแสดงว่ามีเรื่องด่วนอันนี้มันเป็นการตั้งค่าที่เขามีไว้ในเครื่องหรือพี่อยากจะตั้งอ่าตรงนี้มันมีฟันเฟืองอยู่ข้างหลังนะมันสามารถเข้าไปตั้งได้ว่าพี่จะเอาใครมาเพิ่มในนี้อีกอ่า เฉพาะคนในนี้เท่านั้นที่ติดดาวไว้ถึงจะสามารถโทรสองครั้งแล้วดังนอกนั้นโทรมาไม่ดังเลยโอเคไหมหรือไม่ก็ ในหัวข้อข้างล่างก็เป็นรายชื่อที่ติดต่อทั้งหมดสองร้อยสามสิบรายชื่อของเราหรือมีพี่มีกี่รายชื่อของพี่เป็นของผมโอเคไหมของผมมีสองร้อยสามสิบก็ถ้าติ๊กตรงข้างหน้าเป็นสีเขียวแบบนี้อ่านี่อ่าใครก็ตามที่อยู่ในรายชื่อที่ติดต่อเราโทรเข้ามา ครั้งแรกไม่ดังภายในสิบห้านาทีถ้าโทรอีกครั้งหนึ่ง มันถึงจะดังอ่าอะไรอ่ะอ่าที่ติดยาวเหอะ <laughs> แล้วก็จะมีทุกคนอ่าจะได้รับสายทุกคนเราจะเปิดโหมดห้ามรบกวนไปเพื่ออะไรไม่ทราบ <laughs> มันก็ไม่ใช่โหมดห้ามรบกวนแต่ โอเคหรือไม่ก็ไม่มีไม่มีโหมดห้ามรบกวนคืออ่าห้ามรบกวนแต่แอปอย่างเดียวอ่าไม่ห้ามรบกวนเรื่องการโทรโทรเป็นเรื่องสำคัญไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือจะปิดก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันอันนี้ตามใจชอบเลยพี่ก็เลือกเอานะอ่าหรือเนี่ยข้างล่างก็จะมีเรื่องอนุญาตให้โทรซ้ำเนี่ย อนุญาตให้ผู้โทรซ้ำสามารถติดต่อได้ถ้าโทรซ้ำอ่ะตรงเนี้ยถ้าคุณ ไม่เอาเลยไม่ไม่ต้องเลยไม่เอาก็ปิดปิดปั๊บนี่มันก็ไม่มีเลยคือยังไงก็โทรไม่ได้ ยังไงก็โทรไม่ได้เอาเปิดไว้ก็แล้วกันอันนี้มันตั้งค่าเอาไว้แบบนี้โอเคไหมอันนี้เป็นเรื่องการเป็นเรื่องการตั้งค่าการโทรอ่ะกดย้อนกลับแล้วก็กดย้อนกลับเรื่องข้อความเรื่องข้อความคงไม่ต้องมั้งเรื่องข้อความ เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องมีอยู่แล้วจะมีไปเพื่ออะไรล่ะอ่าอันนี้เนี่ยก็ไม่มีไปเลยไม่ไม่มีใครสามารถติดต่อเราได้เลยในช่วงเวลาที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวน เพราะ เอส เอ็ม เอส มันมันไม่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่ไหมที่จะเป็นต้องดูในทันที คือหลังหลังจากเสร็จการประชุมหรือเสร็จการอะไรของคุณคุณของคุณก็ตามค่อยมาเปิดดูก็ได้เออเพราะฉะนั้นไม่มีก็ดีอยู่แล้วอ่ายกดย้อนกลับออกมา อ๋อแล้วก็จะมีเรื่องแอปนี่อ่าเวลาเปิดขึ้นมานี่แม้แต่แอปมันก็ไม่ดังนะอืมแอปเอิบจะเด้งจะเด้งอะไรนี่เงียบกริบเลยว่าแต่พอปิดโหมดห้ามรบกวนปั๊บ มาทันทีเลยว่าเออมีอะไรเข้ามาอ่าแล้วก็จะมีเรื่องแอป อ๋อ ไม่ได้เลือกแอป ที่จะให้แจ้งเตือนในในในช่วงที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวนอ่าถ้าคุณคิดว่าเออคุณจะเปิด ในโหมดห้ามรบกวนเรายกเว้นแอปนี้แอปหนึ่งที่สามารถติดต่อเราได้ เราก็สามารถมาเลือกได้ในการเพิ่มแอปตรงนี้นี่อ่าคุณก็กดเพิ่มแอปลงไปเนี่ยคุณสามารถเปิดได้ แล้วก็มาเลือกเอาคุณจะเอาแอปไหนให้ ให้มันสามารถทำงานได้ในในช่วงที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวนก็แค่ติ๊กลงไปเอ่ออาทิเช่นเอ่อเอาเอาอะไรดีอะ <laughs> จะเอาอะไรดีล่ะเอาเอาไม่เอา map ดีเอา map ทำไม เอาไลน์อ่าไลน์เราก็อนุญาตอ่าเราก็จะมากดอนุญาตตรงนี้อ่านี่เปิดโหมดอนุญาตทั้งหมดขึ้นมาจากตรงนี้มันก็จะสามารถแจ้งเตือนได้ในช่วงที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวนเอ่อแต่จะเปิดไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันมันสามารถตั้งค่าได้โอเคแค่จะบอกว่ามันตั้งได้นะยกเว้นบางแอปบางแอปไม่ไม่เอาอะไรเงี้ยมันสามารถโอเคไหมแล้วก็การปลุก การรบกวนอื่นๆอ่ามันก็จะมีเรื่องการนาฬิกาปลุกเนี่ยอนุญาตไหมถ้าไม่อนุญาตคุณก็ปิดไปนี่มันเป็นเรื่องการปลุกอันนี้เปิดไว้นะอ่าแล้วก็จะมีเสียงเสียงสื่อเนี่ยเปิดไว้ไหมในช่วงโหมดห้ามรบกวนถ้าคิดว่า ไม่ไม่ไม่ควรจะมีเสียงสื่อพี่ก็ปิดมันซะมันก็มันก็จะไม่มีในข้างล่างก็จะมีเรื่องเสียงแต่การช่วยเตือนปฏิทงปฏิทินอันเนี้ยจะให้เขาสามารถแจ้งเตือนได้ไหมในสามารถเอ่อในในช่วงที่เราเปิดโหมดห้ามรบกวนอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าคุณอยากให้มันมีคุณก็เปิดมันขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมากมายอ่าอันนี้กดย้อนกลับออกไปมันยังมีเรื่องสำคัญกว่านี้ก็อีตรงข้างล่างนี่แหละ ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงกำหนดการเนี่ย เอ่อกดเข้ามาในกำหนดการเนี่ย เอ่อมันสามารถตั้งเวลาโหมดห้ามรบกวนเนี่ยเราสามารถตั้งเวลาให้มันเปิดให้มันปิดได้อ่าคุณจะให้มันเปิดปิดตอนไหนอันนี้เขาก็จะมีเรื่องกิจกรรมในตอนนอน <laughs> แล้วก็จะมีกิจกรรมกับการนอนเอ่อเรื่องนอนมันแน่นอนอยู่แล้วอันนี้สามารถข้างล่างข้างหลังเนี่ยมันมีลูกฟันเฟืองนี่เราสามารถมาตั้งค่าได้คุณนอนกี่โมงอ่ะกดค่าตั้งค่าเลยจึ๊ก อ๋ออันนี้เขาตั้งอะไรไว้เนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าพี่มันตั้งทุกครบทุกวันนะไปโอเคอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เปิดใช้เวลาในการกำหนดถ้าอยากเปิดใช้เวลาพี่ก็เปิดฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาอ่านะ อ๋อมันก็จะมีเรื่องการอ่าข้างบนนี้มีการแก้ไขแต่เรายังไม่แก้ไขเรามาดูเขาตั้งอะไรไว้อืมเขาตั้งว่าเวลาเริ่มต้นในการเข้านอนของเราคือสี่ทุ่มคุณควรจะนอนสี่ทุ่มโอเคไหมเขาว่างั้นนะในโทรศัพท์ แล้วก็สิ้นสุดในการ เปิดโหมดห้ามรบกวนก็คือตอนเจ็ดโมงเช้าเอ่อก่อนเจ็ดโมงเช้าก็ไม่ควรจะปลุกเราหรอกปลุกทำไมอะไรอย่างเงี้ยเรายังล้างหน้าแปรงฟันอยู่อันเนี้ยกดลงไปเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้นะพี่นะโอเคยกเลิก ตั้งได้เป็นนาทีเลยพี่จะเอากี่ชั่วกี่กดลงไปเนี่ยก็ลากเอาสมมติหกโมง แล้วก็สี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วกดตกลงอันเนี้ยคุณก็สามารถเอานิ้วแตะลงไปบนตัวเลขเลยตรงตรงที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะคุณลากได้อ่าลากจะเอากี่โมงก็ลากเอาก็แล้วกัน อ๋อแล้วก็มีเวลาเวลาปลุกจะแทนที่เวลาสิ้นสุดได้อะไรเนี่ยกำหนด กำหนดเวลาปิดนาฬิกาปลุกเมื่อดังขึ้น โอเคก็ไปเล่นเอากันแล้วกันอ่ามันมันพูดถึงเรื่องนาฬิกาปลุกจะให้เขาทำงานไม่ทำงานอะไรก็ว่าไปเสียแล้วเป็นการโหมดทำงานไม่ต้องกวนไม่ช่างมันเถอะโอเค มันมันดีตรงมันตั้งเวลาได้ดีแหละอ่ามาแล้วก็จะมีกิจกรรมข้างหลังนี่ก็จะอาจจะเป็นเรื่องอ่าคุณต้องประชุมทุกวันในเวลากี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยก็ตั้งเวลามันซะเลยมันยังไงก็ประชุมทุกวันตรงเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะอ่าก็เปิดโหมดรบกวนในเวลาที่เราไม่ต้องมานั่ง มานั่งเปิดมันปิดมันอะไรเงี้ยให้รำคาญใจก็ตั้งค่ามันซะเลยหมดเรื่องหมดราวไปให้มัน ให้มันดังในเวลาที่ควรจะดังอะไรอย่างเงี้ยสมมติคุณโอ้ยประชุมทุกวันอยู่แล้วตอนแปดโมงถึงเก้าโมงอะไรเงี้ยก็ตั้งไปเลยไปก็ไปตั้งเอาก็เนี่ยกดฟันเฟืองก็ไปตั้งเอาในช่วงเวลา ปฏิทินปฏิทินเลยเหรอปฏิทินเลยเหรอ โอ้โหตั้งเป็นวันๆกันเลยเหรอเนี่ย อ๋อฮะ เออช่างเถอะพี่ไปตั้งเอากันแล้วกันนะอันนี้บอกว่ามันมีมีช่วงตั้งเวลา ด้านล่างยังมีเรื่องขั้นสูงอีกอ่าขั้นสูงเอ่อระยะเวลาของการตั้งด่วนเอ่อจนกว่าคุณจะปิด โอ้เอาเถอะคุณจนเอ่อเดี๋ยวนะ <laughs> ระหว่าง มันสามารถตั้งเวลาได้ด้วยเช่นเวลาคุณเปิด เปิดมาเขารบกวนขึ้นมาคุณอยากให้มันมีระยะเวลาในการใช้โหมด โหมดห้ามรบกวนเวลานานแค่ไหนอ่าถ้าคุณอยากจะได้ ตั้งเวลาก็แค่มากดตรงกลางตรงนี้ มันก็จะมีแล้วมันตั้งเอาไว้เท่าไหร่เนี่ย เออพี่มันไม่เห็นนะ <laughs> จอมันไม่เห็น สองนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยเหรอ เออช่างเถอะปิดเองก็ได้เออมันตั้งเวลาได้นะพอเปิดปุ๊บอ่าน่าจะหนึ่งชั่วโมงนะอ่าตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วมันก็จะปิด ตัวมันเองโดยออโต้แล้วก็จะเริ่มทำงานโดยที่เราต้องไม่ต้องมานั่งปิดมันอีกไงบางทีเราเปิดโหมดเขารบกวนแล้วเราลืม เออก็ดีเหมือนกันนะอ่ะตั้งไว้กันละกันโอเคตกลง <laughs> เอาไว้หนึ่งชั่วโมง น่าจะหนึ่งชั่วโมงนะข้างหลังมันเป็นจุดๆๆมันอ่านไม่ออกไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เออพี่หน้าจอพี่มันมันเล็กอะมันไม่เห็นมันมันเห็นไม่ครบ ตัวเลือกในการแจ้งเตือนตัวแจ้งเตือนที่ซ่อนอยู่ ไม่ต้องมีการแจ้งเตือนอะไรทั้งนั้นก็ได้มั้งก็จะมีเรื่องกดเข้ามาเนี่ย ไม่มีภาพและเสียงของการแจ้งเตือนมันตั้งเอาไว้อย่างนี้ ไม่มีเสียงการแจ้งเตือนแต่มีภาพอันเนี้ยน่าจะมีมีมีไม่มีเสียงแต่มีภาพ อันนี้ไม่มีทั้งภาพทั้งเสียงหรือจะมากำหนดเองก็กำหนดเอาโอ้โหบานเลยซ่อนไอคอนอย่าเปิดหน้าจออะไรโอ้ย นะ ไฟกระพริบก็ไม่ต้องกระพงกระพริบมันอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถตั้งได้อ่าในโหมดการตั้งค่าของโหมดห้ามรบกวน เยอะเยอะเยอะเลยเยอะมากก็ไปเล่นเอาก็แล้วกันเออ มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในในเรื่องการห้ามรบกวน จะเอาห้ามรบกวนขนาดไหนเลือกได้ตั้งได้ตั้งได้ทั้งเอาแอปไหนไม่แอปไหนไม่ต้องเตือนแอปไหนถ้าเตือนแต่อาตั้งเวลงเวลาอะไรโอ้โหเยอะเลยถึงต้องเอามาพูดเป็นคลิปต่างหากนี่ไงมันยาวโอ้มันเยอะอันนี้ก็เอามาฝากกันในโหมด ห้ามรบกวนของ Pure Android ใน Moto จี ยี่สิบ ก็ มันมีอยู่แล้วของมันเยอะเยอะเลย ก็ ในเครื่อง Android ครอบ เอ่อไม่เคยเข้ามาดูแฮะ มันเยอะอย่างนี้ไหมเนี่ยสงสัย ลืมเข้าไปดู เออแต่ช่างมาเถอะ แต่ใน Pure Android เขามีให้คุณใช้เยอะนะ เอออยากให้รู้เผื่อคุณอยากใช้งาน แต่ก็อย่าลืมด้วยนะ ปอรอช่วงท้าย พอเปิดขึ้นมาแล้วมันมักจะไม่เรียวอ่ะบางทีมัน มันควรจะดังมันก็ไม่ดัง มันไม่กระปี้กระเป๋าเหมือนเดิมถ้ามันกระปี้กระเป๋าเหมือนเดิมคนอยากกระเปิดมันอยู่เหมือนกัน ป่าวานนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ